โอ้ฝน
ถึงแม้แพนจะตากตามงานทำไร่ไถนา แต่ช่วงนี้ใครๆก็ทักว่าแพนสวยขึ้น งั้นเรามาดูเคล็ดลับความสวยของแพนกันเลยนะคะ แพนใช้อะไรคะ
เซรั่มบำรุงผิวค่ะ
เซรั่มบำรุงผิวแล้วใช้ยังไงคะ
เช้าเย็นก่อนนอนค่ะ
เช้าและเย็นก่อนนอนทุกวันไหนลองใช้ทาให้พี่ดูหน่อยสิคะ เนื้อครีมเป็นยังไงบ้าง เนื้อครีมท่าทางจะนุ่มน่าดูน่าชม สวยสวยซึมซาบเร็วใช่ไหมแพน
ค่ะ
เนื้อละเอียดด้วย สวย ซึมซาบเร็วจริงๆด้วย ไม่เหนอะหนะใช่ไหมแพน
ไม่เหนียวไม่เหนอะหนะค่ะ
อ๋อ แล้วตัวนี้คืออะไรอ่ะ อีกตัวหนึ่งเนี่ย ที่ไม่ใช่เซรั่มเนี่ย
อ๋อ ที่พอกหน้าค่ะ
คือ
มาพอกหน้า
มา พอกหน้าเหรอคะ แล้วใช้ยังไงคะมาพอกหน้า ก่อนนอน
ค่ะอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้ง
ประมาณ 2-3 ครั้ง อ๋อ อ๋อ ใช่ไหมคะ มาทิ้งไว้ค้างคืนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ล้างออกตอนเช้า
ตอนตื่นนอนนะคะ
ตอนตื่นนอน มันไม่ตึงใช่ไหมแพน
ไม่ค่ะ
หรอ เนื้อไม่ตึง มาร์คทิ้งไว้ทั้งคืน ผิวจะได้อิ่มเอิบสวย เราก็ได้รู้เคล็ดลับความงามของแพนแล้วนะคะ ว่าคืออะไร มีทั้งเซรั่ม และก็ มาสก์เนื้อมูสพอกหน้า เคล็ดลับความงามของแพนเค้ก ถึงแม้หล่อนจะตากตามงานไร่ แต่นางก็สวยได้แบบมั่นใจ เลิศค่ะ เลิศ ขอบคุณน้องแพนมากนะคะ ที่มาบอกเคล็ดลับความงาม
ค่ะ
บาย สวัสดีค่ะ